หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ให้ช่างมาติดราวสแตนเลสเรียบร้อยแล้วนะครับ ราวสแตนเลสกันตกนะครับ เด้อ นี่นะครับ ครูบาอาจารย์กำลังช่วยกันนะครับ ทำงานนะครับ บริเวณก่อสร้างนะครับ พระพุทธรูปปางห้ามญาตินะครับ เป็นสีเงินและก็สีทองนะครับ ในช่วงพ่นสีนะครับ โอ้ นี่ ค่ำมืดจืดตาแล้วก็ยังทำงานอยู่นะครับนี่ ขออนุญาตขึ้นไปข้างบนนะครับ อันม้างนั่งร้านบ่ครับนี่ครับ เอาลงอีกชั้นหนึ่งเนาะ โอ้ อันพระเศียรนี่แล้วเลยแม่นบ่ครับนี่ครับนี่ นะครับ เอาขออนุญาตขึ้นไปด้านบนก่อนเด้อนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระอาจารย์นพอนันต์นะครับ ท่านบอกว่าไม่ออกกล้องนะครับ แต่ว่าผมชอบถ่ายนะครับ เด้อนะครับ นี่นะครับ มันเป็นอีหยังครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับ
ไอ้ติดฟิล์มครับ
ติดฟิล์มกันลอกบ่
ไม่ติดฟิล์มกันลอก ติดกันเปื้อนไปมาแล้วฟิล์มมันติด
โอ้ นี่พ่นสีเคลือบเรียบร้อยใช่ไหมครับเนี่ย
ยังเลยครับ ว่าจะเคลือบมาที่มันลอกไอ้ตัวสีที่ติดกันเปื้อนไง แล้วก็ในสีมันเลย ตัวนี้มันละลายเจอแดดไง
โอ้
เจอแดดความร้อนไปอบมันก็เลยไปเลย
นะครับ นี่นะครับ คณะช่างนะครับ อาจารย์สายฝน อาจารย์เก๋ง พระอาจารย์นพอนันต์นะครับ ทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำนะครับเนี่ย เด้อนะครับ กำลังรื้อนั่งร้านนะครับ ส่วนที่สูงนะครับ เหลือไว้พอได้ตกแต่งองค์พระพุทธรูปนะครับ ด้านล่างเป็นพระอาจารย์นะครับ มหาอภิสิทธิ์อธิมุตโตนะครับ โอ้ แต่มองผ่านกล้องนี่สวยเลยนะครับเนี่ย เด้อนะครับ ติดอีหยัง ติดใสนี่เขาเอิ้นหยังครับนี่
ไอ้ตัวฟิล์มที่ติดอาหารนะอาจารย์
อันซีลเนาะ
ฟิล์มตัว
นะครับ ป้องกันฝุ่น ป้องกันอะไรมากระทบนะครับ ลงสีไปก่อนแล้วนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยมาถ่ายความงามนะครับ อย่ามองแผ่นซีลด้านนอกนะครับ มองด้านในนะครับ เด้อนะครับ แต่มันมืดๆ แบบนี้มันก็คงกลมกลืนกันดีนะครับ นะครับ ไม่ได้มาถ่ายนานแล้วนะครับ ว่าจะมาถ่ายตั้งแต่ลงสีใหม่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าติดอุปสรรคอะไรนะครับ สงสัยยังไม่พร้อมนะครับ พอดีทำวัตรสวดมนต์เสร็จแล้วนะครับ นี่ครูบาอาจารย์กำลังทำงานนะครับ พระอาจารย์นพอนันต์ พระอาจารย์เก๋ง และพระอาจารย์สายฝนนะครับ เด้อนะครับ ชอบมาตอนค่ำๆ แบบนี้นะครับ มันไม่ร้อนนะครับ ไม่เหมือนตอนกลางวันนะครับ เด้อญาติโยมทางบ้านนะครับ ผู้ใดใครก็ตามไม่มีโอกาสได้มาดูนะครับ พระพุทธรูปปางห้ามญาตินะครับ เป็นความตั้งอกตั้งใจของพระเดชพระคุณหลวงตา พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ ต้องการสร้างพระพุทธรูปปางห้ามญาตินะครับ ผินพระพักตร์ไปทางถาวรเจติยมหาวิหารมณฑลพระประธาน วัดบ้านเก่าบ่อนะ พูดง่ายๆ คือหันหน้าไปทางห้องกรรมฐานนะครับ เด้อนะครับ ทางขึ้นมาของหอแก้วนะครับ ถ้าไม่ชัดเจนประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ กล้องมันไม่สวยเด้อนะครับ ผู้ใดจะเป็นเจ้าภาพกล้องใหม่ก็ดีนะครับ จะได้ภาพสวยๆ กว่านี้นะครับ เอ้า แม่นอยู่บ่ล่ะหือนี่หือ นะครับ ถ้าไม่งามก็โทษ <laughs> ช่างหัวนะครับ โทษกล้องก็แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ผิดเนาะ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ อยากให้ญาติโยมทางบ้านนะครับ ได้ดูความงามนะครับ ของพระพุทธรูปนะครับ เป็นฝีมือของช่างมหาเล็กนะครับ ช่างฝีมือเอกของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ และครูบาอาจารย์หลายต่อหลายรูปด้วยกันนะครับ คณะช่างช่วยกันคนละมากคนละน้อยนะครับ จนใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ หรือแล้วหรือบ่ครับนี่
ยังครับอาจารย์
ประมาณเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นี่ครับนี่
ก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยประมาณสัก 20% นะครับ
20% ก็เสร็จเนาะ
ครับผม
เหลือประมาณ 20% นะครับ ถึงวันที่ 16 เมษายนนะครับ เสร็จแน่นอนนะครับ โอ้ เหลือพระเนตรเนาะครับเนาะ
พระเนตรกับอุณาโลมครับ
พระเนตรกับอุณาโลมนะครับ นี่นะครับครูบาอาจารย์ อ๋อ ขอลงไปก่อนเด้อ เพราะว่ากลัวนั่งร้านจะหมดก่อนนะครับ อันตรายนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ ไม่ได้